อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของตัว Striker GN-X ตัวนี้ซึ่งสำหรับผมในแง่ความสวยงามอะ เต็ม 5 ดาวนะครับคือดูดีมากนะครับดูดีจนผมรู้สึกว่าเอาไปขาย P Bandai ยังได้เลยแล้วก็สวยงามกว่ากันพลา high grade P Bandai หลายๆตัวด้วยซ้ำนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนอื่นกันครับสวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Aruntiwa นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกันพลา High Grade Striker GN-X ให้ทุกคนได้ฟังความคิดเห็นกันนะครับหลังจากที่ผมได้ต่อให้ชมกันไปแล้วนะครับในรายการกันดองกันดั้มนะครับตอน Striker GN-X นะครับใครที่อยากชมขั้นตอนการต่อตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับที่ playlist กันดองกันดั้มใน Channel ของ Aruntiwa นะครับ สำหรับตัวกันพลา Striker GN-X ตัวนี้ก็เป็นกันพลา High Grade นะครับในซีรีส์ของBuild Fighter นะครับออกวางขายมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับเห็นไหม2018 ก็คือออกมาได้สัก 4-5 ปีแล้วล่ะกันพลาตัวนี้เนี่ย มันก็ตัว base ของมันเนี่ยถูก custom มาจากตัว High Grade GN-X นะครับแล้วก็ Advanced GN-X ซึ่งเป็นตัว P Bandai นะครับตัวแรกมันคือ GN-X เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วเป็นกันพลาที่เก่าพอสมควรเลยนะครับจากแอนิเมชันกันดั้ม Double O นะครับซึ่งเจ้า Striker GN-X เนี่ยในข้อมูลนะเขาบอกว่ามัน custom มาจากตัว Advanced GN-X เนี่ยแหละฟอร์มของมันเนี่ยก็จะมาในแนว military เลยนะครับสีสันก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆนะครับมีชุดกล่องชุดเกราะอะไรให้ custom นะครับดูเหมือนสายแท้งแล้วก็มีตัวปืนแบบคล้ายๆปืนยาวปืน cannon ยิงไกลมาให้ด้วยนะครับจากซีรีส์ Build Fighter Battlogue นั่นเองนะครับตัวกันพลากล่องนี้มันเป็นล็อตเก่าจากบันไดนะครับผมเนี่ยชอบกันพลาตัวนี้มากแล้วก็ตามหามานานแล้วนะครับมันขาดตลาดไปนานแล้วแหละแต่พอดีผมโชคดีมากๆเลยพอดีไปเดินที่ร้านของ The Gundam Base Thailand นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1โอ้เจออยู่ 3-4 กล่องเนาะก็เลยรีบคว้ามาเลยนะครับราคาหน้ากล่องที่ The Gundam Base เนี่ยจะแปะไว้ที่ 1,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก The Gundam Base เนี่ยผ่าน LINE เนี่ยมันก็จะลดไปเลยทันที 30% นะครับเหลือแค่ 700 บาทเท่านั้นนะครับราคาปกติที่ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 เยน ก็ประมาณ 700 บาทนี่แหละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังต่อเสร็จแล้วเจ้า High Grade Striker GN-X ตัวนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างครับ
ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกชอบคลิปรีวิวกันพลาที่ผมทำและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ชมกันอีกในอนาคตนะครับ
และนี่ก็เป็นคู่มือการต่อของตัว High Grade Striker GN-X ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติเลยนะครับ คนขับหรือคนที่ใช้หุ่นตัวนี้ก็คือมาริโอเรนาโตนะครับนี่หน้าตาของมาริโอเรนาโต รูปแบบหุ่นก็เหมือนหุ่นแบบสไตล์ทหารรับจ้างอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ มาดูคู่มือการต่อก็จะเป็นแผ่นพับ มีอยู่ด้วยกัน 5 แผ่น5 แผ่น 10 หน้านะครับ 5 แผ่น 10 หน้า ขั้นตอนการต่อเนี่ยใครที่เคยต่อ high grade ตัว GN-X มาแล้วเนี่ยก็น่าจะต่อตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าวิธีการต่อก็ใกล้เคียงกัน ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นนะครับว่ามัน based on มาจาก GN-X เลย แล้วก็ผสมชิ้นส่วนของ Advanced GN-X ซึ่งเป็นกันพลาแบบ P บันไดเข้าไปด้วยเท่านั้น ในแง่ของการต่อเนี่ยกันพลาตัวนี้ผมใช้เวลาต่อไปประมาณ น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ 3 ชั่วโมงกว่าๆจริงๆมันก็ต่อไม่ยากแผง runner เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 8 แผงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์อีก 1 แผ่น และนี่ก็คือ High Grade 1/144 STRIKER GN-X นะครับ จากซีรีส์Gundam Build Fighter Battlogue นะครับ หมุนให้ดูก่อน 1 รอบ ตัวนี้ผม ตัดเส้นไปแล้วนะครับ แล้วก็แปะสติกเกอร์ไปแล้วเรียบร้อย คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าไม่ตัดเส้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นพวก รอยที่เป็นจุดเป็นอะไรพวกนี้ตามร่องนะครับ แต่พอเราตัดเส้นไปแล้วเนี่ยอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็มีความชัดเจนขึ้น ดังนั้น กันพลาหลาย ๆ ตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าตัดเส้นได้ก็ตัดเส้นเถอะ เพราะว่าเราจะเห็นมิติของตัวกันพลาเนี่ยสวยงามขึ้นจริง ๆ นะครับ มันเป็นกันพลาที่ถูกใจผมมาก ๆ นะครับ ก่อนหน้านี้ มีคนที่เคยต่อแล้วหลายคนบอกว่าเอ้ยตัวนี้มันหลวมๆนะ มันอาจจะข้อต่อนิ่มๆ ซึ่งตอนที่ผมต่อเสร็จเนี่ยผมยังไม่รู้สึกถึงความหลวมอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่นะ จริงๆ หลายๆ ส่วนมันก็ถือว่าแน่นเลยทีเดียว แต่ว่าในระยะยาวอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมก็บอกในฐานะที่เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆนะครับ แล้วก็มารีวิวเลยนะครับ ดังนั้นรวมๆเนี่ยหลังจากต่อเสร็จมันยังดูแน่นหนาดี ในแง่ของรายละเอียดเนี่ยมันมีความเป็นสไตล์ military อยู่เยอะมาก military ก็คือ 1 ก็คือสีสันจะออกแนวสีเขียวหรือว่าสีแบบทะเลทราย ตัวนี้ก็เป็นแนวสีเขียวประมาณนั้นเลย แล้วก็มีเหลี่ยมมุมตามชุดเกราะเนี่ยที่มีความเหลี่ยมความคมอะไรชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นจุดๆเป็นหมุดตาม ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย อย่างสไตล์ของ Striker GN-X เนี่ยมันก็เป็นเหมือน GN-X ที่ถูกใส่ armor เพิ่มเติมเข้าไปในจุดต่างๆนะครับทำให้ดูแบบ แข็งแกร่งดุดัน ทนทานต่อการสู้รบ แล้วก็พวกโดนอาวุธโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสไตล์รวมๆของ GN-X จาก Gundam Double O นะฮะ มันจะมีข้อสังเกตแล้วก็จุดที่ผมมองว่าเป็นปัญหาจริงๆของกันพลาตัวนี้ที่ผมเจอนะครับ ก็คือเรื่องของชิ้นส่วนที่ประกบกันไม่สนิท อย่างเช่นตรงช่วงแขนตรงเนี้ยนะครับ ชิ้นด้านซ้ายข้างในกับชิ้นด้านขวาข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ย มันจะประกบกันไม่สนิทเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ ซึ่งมันเกิดจากตัวจอย PC ซึ่งเป็นยางที่อยู่ข้างในเนี่ยมันดันให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันไม่สนิทกัน อันนี้ขนาดผมเฉือนทิ้งแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งสองข้างเลยนะข้างเนี้ย คุณจะเห็นเป็นรู กว้างๆถ่างออกมานี่คือดันไปแล้วมันก็จะเด้งออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นทั้งสองข้างเลย ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือจะเป็นช่วงแขนนะครับ ช่วงแขนเนี่ยจะดันออกมานะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเจอก็คือ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่แปะตรงหน้าเท้าตรงนี้มันจะหลุดง่ายมากนะครับ มันเหมือนเดือยที่มันประกบติดไปตรงนี้ที่มัน เป็นจอยแบบตัว C เนี่ย มันไม่ค่อยแน่นนะครับ ดังนั้นถ้าเราบางทีจับสลับท่าทางเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแล้ว นอกนั้นก็รวมๆก็ถือว่าแข็งแรง ตัวกันพลาตัวนี้ในแง่ของการดีไซน์การออกแบบเนี่ย ผมให้ไปเต็ม 5 ดาวเลยนะครับ ผมชอบมากๆนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบกันพลาในสไตล์ military อยู่แล้ว สีเขียวๆ การออกแบบที่ดูเป็นสายแท้งมีความดุดัน ใส่เกราะหนาๆเหลี่ยมๆเนี่ยผมชอบมาก วิวฟอร์มด้านหลังเนี่ย เวลามองอย่างเงี้ยก็ถือว่าดูดีมาก มันระดับ P Bandai เลยนะ กันพลา P Bandai บางตัวเนี่ยยังสวยไม่เท่าตัวนี้เลย ซึ่งวางขายแบบปกติด้วย Advanced GN-X เนี่ยดีไซน์ยังสวยสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย Advanced GN-X ที่มันออกมาเป็น base ตัวเนี้ยคือ P Bandai นะ แต่ STRIKER GN-X เนี่ยซึ่งวางขายแบบปกติ ดันสวยกว่าสวยกว่ามากด้วยนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยโอ้โหมันดีจริงๆในแง่ของฟอร์มแล้วก็การดีไซน์โคตรถูกใจผมเลย คราวนี้จุดเสียอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดที่ผมมองเห็นชัดๆ คือเรื่องของความยืดหยุ่น ตัวนี้ความยืดหยุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นการงอแขนเนี่ย ตัวนี้มันงอได้เท่านี้เองนะ เห็นไหมคืองอมาเนี่ยเป็นรูป 90 องศาเลย งอไม่ได้มากกว่านี้แล้ว เนี่ยได้เท่านี้ แข็งแล้วนะครับ แล้วก็การยกแขนอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ข้อต่ออาจจะหลุดง่ายหน่อย ช่วงแขนช่วงอะไรพวกนี้ เวลาเราจะจับมันดัดท่าดัดทาง การยกแขนก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าเกราะตรงนี้มันหนามันก็จะไปติดตรงหัวแล้วนะครับ ก็เป็นทั้งสองข้าง สายแท้งเกราะหนาๆจะเป็นอย่างนี้หมด ขาก็เช่นกัน พอมันยกขึ้นมาแล้วมันจะติดละ มันจะติดเกราะช่วงนี้ เกราะช่วงนี้มันก็บังเอาไว้อยู่ ขยับขึ้นก็ยกอีกนิดนึง ก็จะมาติดช่วงตรงนี้ต่อ ความยืดหยุ่นของกันพลามีไม่ค่อยเยอะ ก็จะงอได้ประมาณนี้ช่วงขา ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงข้อเท้าขยับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา ตัวเท้าเนี่ยข้างล่างเป็น พลาสติกแผ่นเดียวนะครับสำหรับอาวุธหลักๆนะครับของตัว High Grade STRIKER GN-X ตัวนี้ก็คือชิ้นนี้นะครับ ในคู่มือเรียกมันว่า GN Smart Gun นะครับ ซึ่งผมมองว่า ตั้งชื่อได้เหยมากนะครับ ไม่สมกับความเท่ของอาวุธเลย ตัวอาวุธเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ชิ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวลำกล้องปืนข้างหน้ากับตัวท้ายปืนข้างหลัง ซึ่งเป็นที่จับตัวนี้สามารถจับได้ 2 มือนะครับ แล้วมันก็มีเดือยตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเสียบประกบกันเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นปืนยาวอย่างนี้นะครับ GN Smart Gun จุดขยับก็จะมีในส่วนของที่จับตรงนี้สามารถขยับอย่างนี้ได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ที่ว่าเราต้องการให้ตัวละครหุ่นยนต์เราเนี่ยจับในมุมแบบไหนนะครับก็คือ GN Smart Gun นะครับ ดีไซน์ออกมาคือดูดีมากนะครับ ดูเท่สมกับเป็นแบบ อาวุธในสไตล์ military นะครับ ดูดีใครไปทำสีได้ก็จะ ดูเท่ดูสวยงามขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัว Beam Saber นะครับ Beam Saber ก็ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับ ข้อสังเกตนิดนึงคือตัว Effect Beam Saber ของตัว Striker GN-X ตัวนี้ มันจะดูแบบหนาๆหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบ Effect Beam Saber ของพวกกันดั้มอะไรพวกนี้มันจะบางๆ ตรงนี้มันจะดูแบบหนาๆขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้ามจับซึ่งตัวด้ามตัวนี้สีขาวๆ ก็ สามารถเอาไปเสียบกับ ด้านหน้ารูตรงนี้ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบ ลำกล้องปืน เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าดูดีมากๆนะครับ backpack ด้านหลังเนี่ยที่เป็น thruster เป็นเวอร์เนียตรงเนี้ย ตรงนี้ก็หมุนได้ 360 องศานะครับ และที่สำคัญคือข้อต่อตรงนี้ทำให้มันสามารถเป็น sub arm ได้ก็คือดึงออกมาเห็นไหมเป็น sub arm เอาไว้โจมตีคู่ต่อสู้นะครับ ก็ทำได้ทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ผมว่าเท่มากนะครับ ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็คือในแง่ของ backpack ของตัว Striker GN-X นะครับ ซึ่งผมคิดว่าดูดีมากๆเลย ด้านหลังเนี่ย เห็นไหมฟอร์มประมาณนี้โอ้โห ดูมีรายละเอียดอะไรมากเลยนะ มันมีส่วนผสมของแบบคล้ายๆสไตล์ 30 minute mission นะครับ บวกกับไอหุ่นของโคโตนะรวมๆกันเข้ามาเป็นตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะสามารถขยับได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ มี 3 กระบอกนะครับติดอยู่ตรงไหล่ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นโล่ ซึ่ง 2 ชิ้นนี้สามารถถอดออกจากกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนที่เก็บกระสุนนะนึกถึงพวกหน่วยรบของสหรัฐอะไรอย่างเงี้ย พวกทหารมันก็จะมีที่เก็บกระสุนอยู่ข้างหน้าเป็นชุดเกราะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนหมวกเป็นเกราะนะครับ ในข้อมูลบอกว่ามันเป็นหมวกที่มีเพิ่มเติมเซนเซอร์เอาไว้เก็บ Data ของศัตรูเวลาต่อสู้นะครับ อะไรประมาณนั้น กิมมิคของตัวนี้หลักๆเคยคือมันสามารถถอดพวกเกราะต่างๆออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากการถอด ไอหัว ปลาฉลามนี่ออกก่อน ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นโล่งๆ นะครับพอถอดออกมาแล้วเนี่ย หัวด้านในก็คือจะเป็นหัวของ Advanced GN-X นะครับเนี่ยหัวของ Advanced GN-X นะครับ เป็นแบบนี้เลยมีเขาขึ้นมานะครับ ข้างหน้าตรงนี้ถอดออกได้นะครับหมุน สองข้าง นะครับถอดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับตรงนี้ถอดออกได้นะครับ ก็ดึงออกมาได้ทั้งยวงเลย ปึ๊บ พอถอดมาปุ๊บเราก็จะเห็นแบบ กิมมิคเป็นจุดเด่นของ GN-X แล้วก็คือไอ้แก้วใสๆกลมๆตรงกลางนะครับ GN Drive นะครับเกราะตรงนี้ถอดออกได้ พอถอดออกมาข้างหลังเราจะเห็นว่ามันประกบกันอยู่2ชิ้นแบบนี้ซึ่งในกล่องเนี่ยมันมีให้เรามาเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับก็คือเท่ากับมีอยู่2ชิ้น นะฮะโอเค ในการถอดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวมือเนี่ยมันจะมีมาให้คู่หนึ่งก็คือจะเป็นมือคู่แบบเอาไว้เสียบอาวุธกลมๆนะครับ2มือแล้วก็อีกมือหนึ่งจะเป็นแบบแบมือนะครับแบบนี้ ก็รวมๆก็ประมาณนี้กิมมิคของมันก็คือเนี่ยแหละ นะครับตัว sub arm ข้างหลังนะครับซึ่งเอาไว้ใช้โจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ การถอดชุดเกราะในส่วนต่างๆออกมาได้นะครับอย่างที่ผมถอดให้ดูตรงนี้นะครับสำหรับในแง่การถืออาวุธเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดท่าจัดทางนิดนึงผมแนะนำว่า ให้ลองไป หาตัว Action Base นะครับ มันจะมีไอ้แผ่นอันนี้อยู่นะครับดึงออกแล้วมันจะมีรู ก็จะเจอรูแล้วก็ไว้เสียบเข้ากับตัว Action Base ได้นะครับก็เสียบแบบนี้เสียบแบบนี้แล้วก็จะจัดท่าได้ง่ายหน่อยนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมนะครับของ High Grade 1:144 STRIKER GN-X นะครับที่ ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน ถ้ามองมันในแง่ของดีไซน์การออกแบบนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยโอ้โหมันถือว่าดีมากเลยนะครับในระดับ High Grade นะครับมันมีดีไซน์สไตล์แบบ Military นะครับสีสันที่ดูเท่ดุดันนะครับการออกแบบชุดเกราะนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ทำให้กันพลาตัวนี้มันดูเท่แล้วก็ ดูน่าเกรงขามเพิ่มขึ้นเยอะเลยอาวุธก็ออกแบบมาได้ดีนะครับเหมาะสมกับสไตล์ของกันพลาเรียกได้ว่ากันพลาตัวนี้ในมุมของผมเนี่ยมันสามารถขายแบบ P-Bandai ได้เลยนะแต่ว่าเราสามารถซื้อมันได้ในแบบปกตินะครับแม้ว่าตอนนี้จะหายากนะครับอย่างที่บอกผมได้ตัวนี้มาแบบเรียกได้ว่า ฟลุกๆแล้วกันนะครับจากThe Gundam Base Thailand นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะนะครับ แต่ใครที่บังเอิญเจอตัวนี้นะครับ ในราคาแบบที่คุณคิดว่าคุณสามารถซื้อหาได้นะครับ ผมเดาๆว่าถ้าไม่เกินพันเนี่ย ก็อยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะ เพราะ resale นี่ก็ เกินพันไปแล้วเรียบร้อย ถ้าใครได้มาแบบสัก 700 800 เนี่ย ผมว่าโอ้โอเคเลยซื้อได้นะครับ เป็นกันพลาที่ดี ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นที่น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ข้อต่อจุดขยับที่บางจุดอาจจะหลวมๆไปบ้างนะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ย คุ้มค่าแน่นอน เป็นกันพลาที่ผมซื้อมาในราคา 700 บาท แล้วรู้สึกว่าโคตรจะคุ้มเลย ดูเท่ดูดีสวยงามมากและรายละเอียดคือจัดเต็มจริงๆ ระดับ P บันไดเลย สุดยอดมากจริงๆครับ แนะนำครับตัวนี้ High Grade Striker GN-X ครับ จาก Gundam Build Fighter Battlogue